เปิดทริปเล็กๆทริปเด็กอนุบาลนะฮะเอาจริงๆมันไม่น่าเรียกทริปหรอกครับ มันแค่อยากเอารถไปซ่อมแล้วก็แค่อยากจะขี่รถเล่นกันเท่านั้นนะฮะ เอาเป็นว่าอย่างนั้นไปดูลีลาพี่เขาหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวยังไงมาเล่ากันต่อ ยาวไป
Can somebody break your heart? Looking like an angel, but the savage love. When you kiss me, I know you don't get too far, but I still want that. Your savage love.
คุณลาท่าสับชิวนี่หล่อโคตรโคตร ไปครับ เนี่ยแซงเส้นทึบเนี่ยทางโค้งระวังด้วยนะครับ ดูรถดีๆด้วย อากาศกำลังดีครับช่วงนี้ แต่ก็ มีเมฆหมอกก้อนใหญ่อยู่หนึ่งก้อน ไม่ใช่ปัญหาครับ ถึงฝนจะตกเราก็ไม่กลัวอยู่แล้วนะครับ สายลุยไม่คุยให้เสียเวลานะ อย่าไปอย่าไป เพิ่งสังเกตเห็นถุงมือครับ ถุงมือหรือนวมนักมวยนะฮะ แต่ก็หล่อใช้ได้เลยนะฮะ ครับทางไปเนี่ยนะครับ ก็มี ทุ่งนาทุ่งหญ้าสีเขียวนะฮะ แล้วก็มีทิวเขาให้เราได้ชมเสพบรรยากาศสองข้างทางนะฮะ ชิลกันไป แอดขอหล่อบ้าง ถ้าสับชิวนี่มันหล่อเหลือเกินนะฮะ แต่ละคน นะครับ ตอนนี้ก็ออกเส้นหลักกันแล้วนะฮะ จริงๆร้านมันก็ไม่ได้ไกลอะไรเลยนะครับ แต่แค่พาอ้อมโลกแล้วก็หาเรื่องออกไปขี่รถเล่นกันแค่นั้นแหละนะครับ จริงๆก็ขับรถประมาณ ไม่เกิน30นาทีก็ถึงร้านแล้วนะครับ แต่นี่ก็ล่อกันไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะ แล้วก็แวะขี้กันอีกนะฮะไอ้ที่เข้าปั๊มเนี่ยไม่ได้แวะเติมน้ำมันนะฮะ แวะขี้นะปวดขี้กันกลางทางนะฮะ ลืมบอกเพื่อนๆไปนะฮะว่าวันนี้เราไปซ่อมรถเนี่ย เราไปซ่อมรถคือไปซ่อมอะไรกันนะครับ คือไอ้คันแดงเนี่ย CB500x เนี่ยนะฮะเราจะเอาไปซ่อมโช้คนะครับ โช้คหน้ามันมีความย้วยมากนะฮะแล้วก็เหมือนมันมีตัวน้ำมันโช้คเนี่ยมันซึมออกมานิดหน่อย แต่ถ้าไม่สังเกตเลยก็ไม่เห็นนะฮะ พอเราไปสังเกตดูหรือว่าไปโยกดูเนี่ยมันผิดปกติก็เลยเอามาปรึกษาร้านดูนะครับ พอถึงร้านเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยฮะจัดหนักน้ำมะตูมก่อนเลยนะครับ6 ขวดนะฮะ ตกคนละ2 ขวดกับช่างไปก่อนนะครับ สบายใจเลยนะครับทีนี้ ตกลงมาทำรถหรือมาดื่มกันครับเนี่ย สรุปอาการโช้คหน้านะครับ เป็นซีลกันฝุ่นรั่วนะฮะ สรุป ค่าเปลี่ยนไม่เท่าไหร่หรอกครับ โดนค่าเบียร์เป็นลังเลยนะ สบายใจไป <laughs> วันนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ